ประธานและ ซี อี โอ กลุ่มบริษัทปิโตรนาส ซึ่งเป็นพันธมิตรหลักด้านเทคนิคและสปอนเซอร์ของทีม Mercedes ได้ออกแถลงการขอโทษต่อสาธารณชน หลังถูกวิจารณ์จากการมีส่วนร่วมในพิธีฉลองด้วยการพ่นแชมเปญบนโพเดียม หลังทีม Mercedes ค่ะ คว้าชัยในรายการสิงคโปร์กลางปีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในถ้อยแถลงเมื่อวันพุธที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา เขายอมรับว่าแม้จะไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ แต่การเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวถือเป็นความตื่นเต้นเฉพาะหน้าที่อาจไม่เหมาะสม และได้กล่าวขอโทษต่อสาธารณชนสำหรับความไม่สบายใจที่เกิดขึ้น โดยเขากล่าวว่าในฐานะมุสลิม ผมควรตระหนักถึงความอ่อนไหวของการเข้าร่วมในพิธีเช่นนี้มากกว่านี้ ผมขออภัยต่อความไม่ตั้งใจที่อาจสร้างความไม่พอใจ และขอรับผิดชอบต่อการกระทำของผมอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามค่ะ พิธีพ่นแชมเปญถือเป็นธรรมเนียมดั้งเดิมของการแข่งขันฟอร์มูล่าวันที่มีมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดย ซี อี โอ ปิโตรนาส ได้ร่วมฉลองเคียงข้างผู้ชนะการแข่งขันอย่างจอร์จ รัสเซล และนักขับบนโพเดียมคนอื่นๆ ซึ่งสร้างเสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง บางส่วนมองว่าเป็นเพียงขนบธรรมเนียมของกีฬาสากล ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าไม่เหมาะสมกับผู้บริหารชาวมุสลิม ติดตามการถ่ายทอดสด เอฟ วัน ได้ทาง beIN Sport ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา We Motorsport